สวัสดีครับ พบกันกับดวงเดือนที่สองนะครับผม สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ สิบสี่ มีนาลัคนากันนะครับ เอื้อเฟื้อหนังหน้าของนางแบบโดยคุณสุภมรนะครับผม เนาะสุภมรสุภมนสุภมัน อืม ตัวแม่ตัวมัมตัวมัน โอเคไปดูกันนะครับผมว่าคนลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ อย่างที่บอกนะครับแบ่งดาวออกเป็นห้าเฟสด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราวันที่ ยี่สิบสองละ เราอยู่ในเฟสที่สองนะครับ ในเฟสที่สองร่วมกับเฟสที่หนึ่งนั้น ก็คือมีการย้ายของดาวสามดวงด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสามละมีการย้ายของดาวอาทิตย์เข้าสู่ในเรือนของราศีกุม เพราะฉะนั้นเข้าทับลัคนาคุณเลยนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ก็ย้ายในวันเดียวกันก็ตอนบ่ายๆด้วยนะครับ ย้ายเข้าวีนานะครับ มาดูกันว่าสองดาวนี้มันทำหน้าที่อะไรบ้างเนาะดาวอาทิตย์เองบอกว่าเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบทับลัคนาแปลว่างานจะเข้าจริงไหมจ๊ะจริงครับ แต่ว่าดาวอาทิตย์เองเป็นปะครับในเดือนนี้เนาะเพราะนั้นดาวอาทิตย์เป็นปะนั่นคือการเบียดเบียนการลดน้อยถอยลงไปของทรัพย์สินนะครับ การหาทรัพย์สินได้ยากเนาะเพราะนั้นคงต้องระวังเนาะแปลว่าอย่างเงี้ยใช้ภาษาชาวบ้านเนาะภาษาวัยรุ่นแปลว่างานเข้า นะครับ งานเข้านั่นเองนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ทับลัคนาตัวเองเลย ความเป็นอาทิตย์ประเนาะน้อยด้อยค่ามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ รับงานอะไรมาเนี่ย ฉันจะต้องรับผิดชอบอะไรทำไมเป็นงานของคนอื่น แล้วฉันจะต้องมาทำหรือเป็นงานที่ฉันไม่ได้อยากได้ แล้วฉันจะต้องมาทำอะไรแบบนี้นะครับ เป็นงานที่ทำแล้วรู้สึกว่าไม่ได้มูลค่ามากมาย แทนที่ฉันจะทำงานที่แบบว่ามีประโยชน์ มีมูลค่ากลับกลายเป็นฉันทำงานที่แบบว่าไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าต้องทำไหม มันก็ต้องทำแหละ เพราะมันทับลัคนา มันเหมือนโยนเข้ามาทับเราอะนะครับ แล้วก็ ถามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานล่ะ อืม อ้าว อย่างเงี้ย ถ้าอาทิตย์ทับลัคนา ลองถามตัวคุณคนลัคนากุมสิว่าทุกทุกครั้งทุกปีในเดือนเนี้ย มันเป็นยังไง เพราะว่าดาวอาทิตย์อย่างที่เราใช้เอ่อ Circle of Life ของดาวอาทิตย์แล้ว เราจะรู้ว่าทุกปีดาวอาทิตย์มันก็อยู่ตรงนี้ เออ คนลัคนากุมคุณรู้ไหมว่าเมื่ออาทิตย์มันเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นปะ มันส่งผลดีหรือส่งผลเสียของผมนะ ส่งเสียงกันมาหน่อยนะ เราก็จะได้รู้เก็บเป็นความรู้ว่า เฮ้ย ก็ทำนายว่าอาทิตย์เป็นประทับลัคนาเนี่ยมันไม่ดี งานชาวบ้านเงินคนอื่นนู่นนี่นั่นเอามาสุ่มที่เราหมดเลยทำไปก็ไร้ค่า แต่ฉันก็ต้องทำจริงหรือเปล่า หรือว่าทับลัคนาแล้วเป็นป่าโอ้โคตรดีเลย อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะ ลอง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 เออ feedback กลับมาหน่อยสิว่ามันจริงแบบนั้นหรือเปล่านะครับ คนที่ดูนะลัคนากุมช่วยกัน สร้างสีสันให้กับช่องนี้นิดนึงเนาะเราอยากได้ความรู้จากคุณเหมือนกันว่าการทำนายนั่นน่ะมันเป็นไปตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับเพราะนั้นอาทิตย์ย้ายเข้าเป็นปะทับลัคนาไม่น่าจะส่งผลดีเท่าไหร่แต่ก็ต้องทำนะครับเพื่ออะไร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 หลายอย่างนั่นเองมันเป็นมันเป็นไฟบังคับอะอะประมาณนี้งานเข้าแล้วดาวพุธเองก็ย้ายมาในวันที่สิบสี่เหมือนกันย้ายเข้ามาถึงถึงสามมีนาย้ายเสิร์ชรวดเร็วเพราะนั้นพุธน่าจะดีนะจากพุธที่มันเป็นวินาศใช่ปะจากพุธที่มันเป็นวินาศมันย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนลัคนาของเราก็ถือว่าคนที่ทำงานการค้าขายการสื่อสารเนี่ยต่อจากนี้ไปดาวพุธมันจะวิ่งแบบนี้เนาะตนุกระดุมพระสัจจาพันธุปุตตะ ถือว่าการค้าขายของคนลัคนา กุมน่าจะดีแต่ในเรื่องของการงานเดือนนี้ไม่ดีนะเพราะว่ามันเป็นเดือนที่อาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของ ประนั่นเองอ่ะจะเปลี่ยนแปลงงานละในเมื่ออาทิตย์มันย้ายเข้าทับละหนึ่งสี่แปลว่าการทำสัญญาข้อตกลงหนึ่งสี่เจ็ดแปลว่าเรื่องของคุยเรื่องของผลประโยชน์เพราะฉะนั้นหนึ่งสี่เจ็ดแปลว่าการทำสัญญาข้อตกลงเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ฉันควรจะเปลี่ยนงานไหมอืม แล้วแต่คุณอ่ะหนึ่งทับลักละแต่ถ้าเป็นผมผมก็ไม่เปลี่ยนเพราะว่าการที่อาทิตย์ย้ายเข้ามามันย้ายเข้ามาเป็นประ มันย้ายเข้ามาเป็นประทับเราใช่ไหมครับถ้าเรารอให้มันเป็นอุจจาวิราชเดือนหน้า หรือรอให้มันเป็นมหาอุดเพื่อโยกกับมหาเรา เออมันจะดีกว่าไหมเนาะมันจะดีกว่าไหมหรือจะรอไปนู่นเลยเป็นราชาโชค รอไปเป็นราชาโชคโอ้ยมันก็นานเกินไปใช่ป่ะเพราะนั้นเราก็อาจจะรอให้มันเข้าที่สเต็ปของตรงนี้เป็นอาทิตย์ กระดุมพระอ่าเนาะหรือเป็นอาทิตย์สหัชชะ มหาอุดอ่าอาทิตย์กระดุมพระอุจาวิราชอาทิตย์มหาอุด สหัชชะเออแล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณเนาะแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะเอายังไง นะ ทีนี้พอมันย้ายมาตรงเนี้ยเราอาจจะยังไม่มีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงงานเพราะว่าอาทิตย์มันเป็นประใช่ไหมอาจจะมีแค่ความเบื่อหน่ายพออาทิตย์ย้ายเข้าไปเป็นตรงเนี้ยไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ย มันเป็นอาทิตย์อุจจาวิราชมันไปเจอราหูหนึ่งแปดแปลว่าการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ในเดือนหน้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ในเดือนหน้าหรือถ้าเราจะรออีกหนึ่งเดือนล่ะอีกหนึ่งเดือนปุ๊บเนี่ยมันจะไปเข้าเฟสของดาวพฤหัสย้ายเข้ามานี่ละครึ่งแรกดาวพฤหัสยังไม่ย้ายนะครับหนึ่งมันจะไปเจอกับพฤหัสแค่ครึ่งแรก แต่มันก็จะกลายเป็นหนึ่งห้าเจ็ด มันเป็นหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเพราะนั้นมันก็มีเกณฑ์ย้ายได้ในช่วงของในช่วงของประมาณเท่าไหร่เอ่ย สิบสี่มีสิบสี่มีนาจนถึงประมาณสิบห้า เอ่อเมษาเพราะนั้นมันจะเป็นช่วงสิบห้าเมษาจนถึงประมาณสามสิบเมษาอืมสิบห้าเมษาจนถึงสามสิบเมษาเนี่ยมันจะเป็นช่วงเนี้ยที่ที่ดาวเพื่ออาทิตย์ย้ายเข้ามาแล้วยังเจอพฤหัสอยู่ นะเพราะพฤหัสมันย้ายสามสิบเมษาสิบห้าเมษาจนถึงประมาณสามสิบเมษาเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดยังอยู่ด้วยกันเป็นศักดินาเพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยน่าสนกว่าตั้งเยอะ เนาะน่าสนกว่าต้องเยอะแล้วพอพฤหัสมันย้ายเข้าไปมันก็ไปอยู่พันธุให้เราขวนขวายนะครับแล้วก็ไปรออาทิตย์ย้ายกลับไปอีกหนึ่งทีก็ไปเข้าเจอตัวนี้อีกแต่มันจะไม่เจอเจ็ด มันจะไม่เจอเจ็ดมันจะไม่เป็นศักดินาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่เรื่องของเกณฑ์ในการย้ายงานถามว่าควรย้ายช่วงไหนเนาะก็น่าจะมีคำตอบให้สำหรับตัวคุณเดือนนี้ก็อย่าเพิ่งไปย้ายอย่าเพิ่งไปอะไรมันนะครับยอมทำงานไปก่อนพอเดือนหน้าเราอาจจะมีเกณฑ์ที่จะย้ายได้แล้วก็อีกครึ่งเดือน เราก็ เดือนหน้าจนถึงครึ่งเดือนหน้าเนี่ยเออช่วงนี้แหละนะครับเพราะนั้นก็คือตั้งแต่สิบสี่มีนาจนถึงประมาณสามสิบ เมษาเนาะพวกนี้ย้ายได้ย้ายได้ละนะครับแล้วก็อ่ะไปดูสามหกตกวินาศดาวศุกร์ที่บอกไว้กี้มาเนาะย้ายมาตกวินาศตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์จนถึงเก้ามีนาเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของความรักเนาะก็เอางานก่อนแล้วกันงานก็เยอะแยะหนึ่งก็อยู่สี่ก็อยู่เจ็ดก็อยู่ทับจนหกมันวินาศ มันแปลว่าอะไรบางทีแบบว่างานมันสุมหัวจนแบบเราก็อารมณ์เสียนู่นนี่นั่นใช่ป่ะความรักมันก็เลยวินาศพร้อมกันไปด้วยไม่มีเวลาให้คนรักมันก็เลยวินาศอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะได้หรือเอาเงินไปใช้แดนไกลได้ไหมได้ประมาณนั้นเพราะมันมีแปดกระดุมพระอยู่นะครับแล้วก็พอเรามาดูว่าแปดอยู่ในกระดุมพระเนี่ยมันคือเรื่องของราหูล้วงทรัพย์เนาะราหูมันจะล้วงทรัพย์คนลัคนากุมภ์ทีนี้ราหูตอนนี้ล้วงทรัพย์ที่ไหนล่ะมันก็ล้วงที่ตัวเราเองแล้วก็ล้วงที่วินาศะแปลว่าราหูล้วงทรัพย์ทับตัวเองเนี่ยเพราะว่ามีเงินเข้ามาก็ใช้ออกไป นะมีเงินเข้ามาก็ใช้ออกไปซึ่งตอนนี้จริงๆเนี่ยวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมันอยู่ที่วินาศละแปลว่าในเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินเข้าก็มีเงินออกก็เอาไปลงทุนนู่นนี่นั่นพอมาเข้าวันนี้เป็นต้นไปไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะอยู่ในระหว่างที่ เจ็ดไปเรื่อยๆนะครับอีกสักระยะหนึ่งมันเข้าวินาศแปลว่าคนลัคนากุมอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์เดินทางไกลได้มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าใช้เงินกับเรื่องทางไกลการเดินทางได้ไหมได้หรือมันล้วงทรัพย์แล้ววินาศก็แปลว่าล้วงจนหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย ก็ได้ไหมได้หรือมันคือความมัวเมาลุ่มหลง แล้ววินาศก็แปลว่าอย่าไปลุ่มหลงอะไรมากจนวินาศหรือมันคือความมัวเมาลุ่มหลง แล้วเข้าวินาศแปลว่าความมัวเมาของเราหมดไปตีความได้ตั้งหลายอย่างนะ เพราะนั้นมันไม่ใช่หลักที่จะต้องตีความอย่างเดียวเนาะอย่างที่บอกครับคนมีเป็นล้านล้านร้อยล้านพันล้านคนทุกคนไม่ได้ตีความเหมือนกันนะครับเพราะนั้นผมก็ทำนายแบบ ทางเลือกละกันเนาะประมาณนั้นอ่า แปดอยู่ตรงนี้พฤหัสอยู่ในเรือนสาชามีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือต่างๆนานาพฤหัสตอนนี้นวางอยู่ไหนครับตอนนี้นวางอยู่ที่ประมาณนวางที่ห้าอยู่นะครับก็คือเป็นปัตตนิอาสาชามาเป็นปัตตนิเอาเพื่อนมาเป็นผัวอืมหรือผัวของเพื่อน เนาะก็คือใช้กัลยาณมิตรน่ะอ่านะในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนานาคอยช่วยเหลือเราในเรื่องการงานเสร็จแล้วพอเดือนหน้าเดี๋ยวพอมันย้ายเข้าไปสู่นวางที่หกนะครับมันก็ทำให้พฤหัสที่เป็นสัตว์ช้าเนี่ยอาจจะห่างเหินออกไปไม่มาช่วยเหลือเรานะครับประมาณนี้นะ ถือว่าตอนนี้ยังดีอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวพฤหัสสัจชะมรณะก็กลายเป็นว่าเพื่อนมรณะไปเออก็สักระยะหนึ่งเกตอยู่สัจชะก็คือกัลยาณมิตรมีเพื่อนช่วยเหลือเรามีเราช่วยเหลือเพื่อนนะครับเหมือนกับพฤหัสเหมือนกันแล้วก็มฤตยูอยู่ในเรื่องของพันธุเนาะเรื่องเกี่ยวกับการมองหาความยิ่งใหญ่การเติบโตสร้าง passion เนาะ passion passionate ฉันจะชนะทุกการแข่งขันทุกรางวัล the passionate อืม <laughs> ประมาณนั้นเนาะอืมเพราะนั้นราหูอ่าไม่ใช่มันจะอยู่ตอนนี้อยู่ไหนอยู่ทับลัคนาเลยแสดงว่ามีความฝันมีการวางแผนนู่นนี่นั่นมีบ้านใหญ่มีบ้านรกมี ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแต่ถ้ามันไม่อยู่มันแปลว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรทับตัวเอง ก็คิดเยอะอยู่นะเนี่ยว่ากูไม่มีอะไรเลย <laughs> กูจะทำไงดีเพื่อจะให้มันมีอะไรอ่าก็กลายเป็นว่าแปลว่าคัดคิดเยอะอยู่แต่ถ้ามันมีเยอะอยู่แล้วมันมาทับมันก็กลายเป็นหนทางที่จะทำยังไงอ่าเนาะประมาณนี้นะแล้วมันจะอยู่อยู่กับพวกนี้ด้วยอาจจะไปทำลายพวกนี้อีกอ่าได้เหมือนกันนะครับเสาล่ะเสาทับลัคนาเขาบอกเสาลัคนาคนลัคนากุมเนี่ยจะมีเกณฑ์จะแต่งงานหรือว่าแม่ป่วยนะครับมีอยู่สองเกณฑ์ด้วยกันนะครับถ้าไม่แต่งงานก็แม่ป่วยไม่มีคู่ครองก็แม่ป่วยเสาอยู่ตรงไหนแล้วครับเสาอยู่ในเรือนที่ นี่ละอืม เรือนที่สามครับแล้วก็จะไปเรือนที่สี่ตอนนี้ยังอยู่ที่เรือนที่สามแปลว่าลาภะแปลว่าตอนนี้คนลัคนากุมมีเกณฑ์ได้ลาภ ได้ลาภใหญ่ได้ลาภเยอะด้วยลาภมาจากความไหนมาจากแม่ลาภมาจากแม่ลาภมาจากเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเพราะนั้นมีอะไรขอแม่ซะหกไม่มีใช่ไหมหกวินาศอยู่ขอแม่สิจ๊ะจะมี <laughs> ง่ายจะตายเนาะไม่มีเงินใช้ขอแม่สิจ๊ะเสาอยู่นี้ไงอะไรก็ตามเสามันคือความอดทนมันคือความเหน็ดเหนื่อยมันคือความหวาดระแวงแล้วมันคือแม่แล้วมันคือ <laughs> มันคือแม่แล้วมันคือป้าเนาะทำอะไรไม่ได้แม่ตอนนี้อยู่ลาภะอยู่เดี๋ยวมันจะเข้าวินาศแล้วขอได้ต้องขอก่อนนะจ๊ะถ้าไม่ขอขอไม่ได้นะจ๊ะอ่าเนาะตอนนี้ยังไม่มีเงินเอาเป็นข้ออ้างยังไม่มีเงินงานก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นขอแม่ก่อนอืมประมาณนี้เดี๋ยวมันย้ายแล้วมันขอไม่ได้นะมันเป็นวินาศละนะครับแล้วก็เสาวินาศก็แปลว่าเราไม่อดทนหรือว่าคนที่มาสนับสนุนเราอาจจะหายไปอาจจะหายไปหน่อยนึงในช่วงเวลาหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับได้อยู่นะตีความแบบนี้ได้อยู่ ก็เนี่ยคือ เรื่องของคนลัคนากุมภ์ในช่วงนี้ถือว่าดาวทับตัวเองดีนะแต่ความเป็นปะก็งานชาวบ้านเขาพุธทับตัวเองดีการเจรจาค้าขายดีขึ้นสี่เจ็ดการทำสัญญาข้อตกลงดีนะความอดทนของตัวเองใช้ความอดทนของตัวเองเพื่อที่จะต่อรองเพื่อให้ได้ลาภมานะครับแต่ว่าเรื่องของการเงินเรื่องของความขยันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้แล้วก็ราหูล้วงทรัพย์เนาะราหูก็ล้วงอยู่ในเรือนวินาศก็มีเกณฑ์ไปต่างประเทศแหละมีเกณฑ์ไปต่างประเทศมีเกณฑ์ละลายทรัพย์ใช้เงินประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปต่อในเฟสที่สามในเฟสที่สามเองมีดาวเกตย้าย ยี่สิบเก้าอ่ายี่สิบหกกุมภาพันธ์จนถึงประมาณยี่สิบสองเมษายนย้ายเข้าไปไหนย้ายเข้ากระดุมพระละเนาะย้ายเข้าสู่ในเรือนของกระดุมพระก็คือสิ่งที่ติดตัวมาหรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงินก็จะมีผู้ใหญ่คอยเข้ามาช่วยหรือมีคนเข้ามาช่วยเวลามีอาจจะมีนิดหน่อยไม่ได้มีมากเนาะเพราะว่าเกตมันเป็นดาวเหมือนกับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพราะนั้นมันจะให้ลาภมันอาจจะให้ลาภแบบ ไม่ได้เยอะแต่ให้บ่อยไหมก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเกตย้ายเข้ามาถือว่ามาช่วยนะครับแยกจากห้ากับเจ็ดละแยกความเป็นแคตตาไลท์ของห้าเจ็ดก็มาช่วยที่เรื่องของการเงินเนาะมาทำให้เราคิดแล้วก็วางแผนได้มากขึ้นแล้วก็ไปต่อในเฟสที่สี่นั้นเป็นเรื่องของดาวพุธย้ายพุธย้ายไปไหน พุธก็ย้ายขึ้นไปกระดุมพระละเนาะสองเดือนเลยเป็นปรับเป็นนิดเพราะนั้นเป็นปรับเป็นนิดหนึ่งคือต้องระวังในเรื่องของคำพูดอย่าไปทะเลาะกันเรื่องของการเงินอย่าไปทะเลาะกันเรื่องของความคิดใช่ไหมครับแล้วก็ เรียกว่าอะไรนะเอ่อ บางทีก็ทะเลาะกับคนในบ้านอะไรเงี้ยเราก็เบาๆหน่อยละกันก็ถือว่าดาวมันย้ายมาดีแต่ตำแหน่งไม่ดีอยู่ตั้งสองเดือนอาจจะมีเรื่องของอะไรเก่าๆเกิดขึ้นมาแล้วทำให้เราคิดถึงไหนถึงกันสี่แปดเก้า ถึงไหนถึงกันในการที่จะคิดทำอะไรเพื่อให้เกิดเงินทองขึ้นมาเพราะนั้นคนลัคนากุมเองอาจจะแบบว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบว่าคิดเยอะคิดเยอะแล้วก็สร้างโปรเจกต์ต่างๆนานาขึ้นมาให้กับตัวเองประมาณนี้แมวมันร้องหาคู่อย่างนี้เนี่ย <laughs> เนาะแล้วก็พอไปช่วงต่อไปนะครับก็คือช่วงของดาวศุกร์จากวิกีวินาศย้ายเข้ามาเป็นอุจจาวิราชเนาะสองมีนาเก้ามีนาจนถึงสองเมษาทับลัคนาตัวเองนั่นเข้ามาแล้วจ้าความรักเข้ามาแล้วจ้ามีเกณฑ์จะแต่งงานได้ด้วยใช่ไหมเพราะว่าเจ็ดทับลักอยู่เนาะเจ็ดทับลักอยู่แต่ตอนนี้เจ็ดกับแปดมาอยู่ตรงนี้ละก็ อาจจะเข้ามาเนาะศุกร์อาจจะเข้ามาทับตัวมีความรักเข้ามาแต่ดูหกกับเจ็ดอยู่ด้วยกัน มันเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นมันมีเข้ามาจริงนะ แต่มันก็ออกไป ด้วยนวางด้วยเจ็ดแปดความมัวเมาความลุ่มหลงด้วยสามที่เป็นความพิศวาสความขยันขยันซอยอ่ะพูดง่ายๆมันไม่มีอยู่จริงเพราะนั้นเวลาหกมันย้ายเข้ามาจริงมันอาจจะแบบว่าชอบนะแต่ไปเร็ว อืมแต่ว่ามันยังไม่มันยังไม่ใช่โอกาสที่มันจะใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าหกกับเจ็ดมันเป็นคู่ศัตรูกันอ้าวเราต้องรอเมื่อไหร่ล่ะเจ็ดมันก็อยู่ตรงนี้ก็ต้องรอคู่ศัตรูเออก็ต้องรอคู่ดีๆเช่นสี่เจ็ดนี่ไง สี่เจ็ดเนี่ยจริงๆอ่ะ มันเข้ามาแล้วนะ สี่เนี่ยอย่างตอนเนี้ยคนลัคนากุมเองเนี่ยบางทีอาจจะเจอพวกพ่อค้าเจอพวกหุ่นอ้วนๆเนี่ยพุงพุยๆเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ใช่ป่ะอยู่ในลัคนากุมละ ประมาณเนี้ยเพราะว่าสี่คืออะไรที่ทับลัคนานะมันคือบอกเป็นเรื่องนิสัยหรือชนิดของคนได้อาจจะเป็นข้าราชการเป็นอาทิตย์เนี่ยทับละเสาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพวกงานโรงงานเกษตรกรรมพุธเนี่ยเขาบอกเป็นพวกพวกพ่อค้าวานิชใช่ป่ะอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นปะงั้นฉันไม่เอาหรอกพวกข้าราชการเนาะฉันเอาอันนี้ใช่ไหม เออฉันเอาพวกเกษตรกรรมพวกทำโรงงานโรงงานพวกทำเซเว่นอีเลฟเว่นฉันเอาดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ต้องสองปีครึ่งอย่างน้อยฉันได้เซเว่น สเลอปี้กินอืมเนาะไปเซเว่นกดมาม่าได้น้ำได้ผักด้วยอืม <laughs> เขาก็ได้กันทุกคนนะอืมอ่ะ ดาวพุธอะอ้วนๆหน่อยชอบไหมอะ ก็ก็อาจจะชอบก็ได้นะแบบชอบอ้วนๆพุงปุยๆกอดแล้วมันอุ่นดีอ่าอย่างเงี้ยเนาะมันนั่นเป็นลักษณะของคนย้ายเข้ามานะครับทีนี้ถ้าดาวพุธย้ายออกเจอศุกร์ย้ายเข้ามาอาจจะแบบหน้าตาดีอ่ะโอ้ยเนี่ยพ่อของลูกเราแต่แบบมันอยู่กับกูไม่ได้อืม <laughs> เพราะว่ามันเจอเจ็ดไงมันไม่มันไม่ใช่คู่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่คู่ที่ดีคู่ดาวที่ดีอ่ะอืมเพราะนั้นมันเข้ามานะหล่อโอ้เทพพูด เออ ไปเกิดที่อื่นเนาะ <laughs> ก็รอเจ็ดออกก็ดีว่าวะนะอืมเนาะประมาณนั้นเนาะมันต้องไปเจอพวกสี่เนี่ยเนาะมันคือเจอคือถามว่าเจ็ดเจอใครแล้วดีเจ็ดเจอกับสี่แล้วดี เพราะว่าเจ็ดสี่คือคุยเรื่องผลประโยชน์กัน เจ็ดกับแปดเนี่ย คุยกันแล้วยิ่งใหญ่ อ่าเรื่องใหญ่ๆเราทำ เนาะประมาณนี้เจ็ดกับเก้าก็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 ได้อยู่นะเจ็ดกับเก้าก็ได้อยู่นะเพราะว่าเจ็ดกับเก้าคือก็ลุยแหลกอะนิสัยนักเลง เจ็ดศูนย์อาจจะแบบเบื่อเบื่ออยากนอนทั้งวันอ่าเนาะ นี่เลือกคู่ให้พวกมึงนะเนี่ย <laughs> ขนาดกลุ่มนางสุภมร <laughs> นางหนูสุภมร <laughs> นั่งฟังอยู่นี่เลือกคู่ให้หนูนะอืม หนูอาจารย์เห็นว่าหนูยังไม่มีคู่ อาจารย์เลยเลือกชนิดไทป์ของคนให้ว่าหนูควรจะเลือกไทป์ไหนแต่ถ้าไม่มีสักไทป์เลยเนี่ยนะ อืมอยู่เป็นโสดไปเถอะเนาะอ่า <laughs> นะดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นข้าราชการหนูไม่เอาค่ะอาทิตย์เป็นประ เอาจันทร์นะแต่จันทร์มันเดินแค่สองวันครึ่งเนาะเพราะนั้นจันทร์มันก็แบบดูเป็นระเบียบหนูไม่ใช่คนเป็นระเบียบค่ะเอาอังคารไหม อังคารเออเดี๋ยวอังคารจะย้ายเข้ามาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวอังคารหลังจาก มีสิบห้ามีนาย้ายเข้ามาทับโอ้ หนูก็ทะเลาะกันนิสัยนักเลงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อืมพุธย้ายไปแล้วเพราะนั้นตอนนี้พุธยังไม่ย้าย เอาไว้ก่อนอ้วนๆก็เอาไว้ก่อนอืมหน้าหนาวนี่เนาะอืมพฤหัสล่ะ พฤหัสมันโยกกันอยู่ก็เป็นคู่ศัตรูก็โอเคนะต่างคนต่างอยู่ถ้าถ้าสมมติบางบางทีบอกว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันแต่ถ้าสมมติว่าเรามีเส้นแบ่งกลาง ถามว่ามันอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้นะ คนนึงเป็นพฤหัสไงอีกคนนึงเป็นเสาร์ไงคนนึงเป็นหยินอีกคนนึงเป็นหยางมันก็อยู่ด้วยกันได้โอเคปะอืมเนาะเพราะนั้นเป็นคู่ศัตรูกันจริงแต่ว่าถามว่ามันเป็นคู่ศัตรูกันจริงเนี่ย ความที่แบบว่ามัน smooth มันอาจจะไม่ smoothie อ่ะมันอาจจะ smooth ตีกันอ่ะอืมเนาะ หกเจ็ดโอ้อยู่ด้วยกันแล้วพลัดพรากเรื่องความรักอย่าไปอยู่ถ้าหกเจ็ดจึงแนะนำว่าไม่ควรจะรักใครเนาะเจ็ดเจ็ดล่ะเจ็ดเจ็ดเออเจ็ดกับเจ็ดก็เจ็ดก็เจ็ดก็โอเคอ่ะ อืม ต่างคนก็ต่างแบบว่า หน้าหวั่นไหวทั้งคู่อืม เพราะมึงเพราะมึงไม่ไว้ใจใครทั้งคู่ทั้ง เพราะนั้นมึงอยู่ด้วยกันได้เคยดูมิสเตอร์กับมิสซิสโจนไหมอืมนั่นน่ะคีนูรีฟไม่ใช่คีนูรีฟเล่นปะไม่ใช่เนาะแองจีน่าโจลี่อืมนะประมาณนั้นนะนะครับแล้วก็อ่าแปดอ่ะเจ็ดกับแปดอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นคู่เจ็ดกับแปด กับ สี่กับเจ็ดอ่ะดีที่สุดละนะครับเพราะฉะนั้นนี่การหาแปดเข้ามา สุภมรหนูก็ต้องแบบเลือดดำๆนิดนึงถ้าไม่ดำเลยหนูก็ขาวหน่อยเพราะว่าราหูอ่ะราหูมันต้องเป็นแบบว่า ไม่ขาวก็ดำเลยเนาะผิวสองสี ทีนี้ถ้าราหูหล่อๆเข้ามาเนี่ยอย่าเอานะ เพราะว่าถ้าราหูหน้าตาดีเนี่ยเขาบอกพวกนี้ลาย เอาราหูหน้าตาแบบ บ้านๆนิดนึงนะหนูสุภมรอ่ะนะ <laughs> ไอคนลัคนากุมนั่นแหละฟังด้วย เนาะเวลามีราหูเข้ามาราหูเข้ามาทับเนี่ย มันแบบว่ามันแปลกๆอ่ะอาจจะชอบของแปลกอ่ะเออแต่ว่าก็ได้ว่ะอืมเนาะแต่แบบเลือกราหูที่แบบหน้าตาไม่ค่อยดีเพราะราหูดีคือ ราหูหน้าตาดีคือราหูร้าย ราหูหน้าตาไม่ดีคือราหูดีเออนิสัยดีประมาณนี้นะครับ เกตถ้าเกตเจ็ดกับเก้า กูว่ามึงต้องลุยกันไป ให้ตายครั้งหนึ่งเออเพราะเกตนี้ใจร้อนเจ็ดก็นักเลงเกตอาจจะเป็นพระเสาอาจจะเป็นนักเลงเพราะนั้นเจ็ดเก้ามาอยู่ด้วยกัน อืม รอรอเกตย้ายวันที่ยี่สิบสองเมษายนย้ายเข้าทับ เสาร์ใช่ป่ะเออมันอาจจะแบบว่า มีคนใจบุญเข้ามาแต่เสาร์เป็นนักเลงโอ้โอ้ได้นะได้เนาะ ดูอย่างพี่แพรแพรรั่วแพรรั่วอืมเนาะประมาณนั้นนะแพรรั่วเออนั่นน่ะ เนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ไม่ค่อยเจอกันอ่ะเนาะยากหน่อยเพราะว่ามันโยกห่างกันไปละก็ไม่เจอละนะครับทีนี้แต่ถ้ามันมีเจ็ดสามมีหกแล้วมันมีสามเข้ามาล่ะเออ เออมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เนาะเพราะว่าโอ้โหนี้วิเคราะห์เรื่องการหาผัวให้กับคนลัคนาราศีกุมเนาะ <laughs> มันต้องเปิดคอร์สแล้วอ่ะอืม เพราะว่าเจ็ดมันทับสองปีครึ่งทีนี้พอหกมันอยู่ตรงนี้วันที่สองเมษาวันที่อังคารจะย้ายเข้าเนาะคือวันที่สิบห้ามีนาเฮ้ย สามจะย้ายเข้าไปอยู่ตรงนี้สามหกเจ็ดแปดอืมสามหกเจ็ดคือก๊กโจรเพราะนั้นมันเจอกันที่ก๊กโจร มันจะทำลายเจ็ดหกได้นะเพราะนั้นมีเกณฑ์ที่ลัคนาราศีกุมจะได้ผัวรวยแต่ตัวเล็กอืม <laughs> ผัวรวยแต่ตัวเล็กแต่อันไม่เล็กหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ะ <laughs> เออไม่เล็กเพราะว่าอังคารไม่มีตำแหน่งอะไรเพราะนั้น หนูสุภมรจ้ะ หลังสิบห้ามีนาจ้ะจงตั้งมั่นล้างตาให้ดีอืมตาดีได้ตาร้ายเสียสวัสดีครับ